ฟิลิปปินส์ประเทศที่เต็มไปด้วยหมู่เกาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อนบ้านอาเซียนของเราได้รับการจัดอันดับจากดัชนีความเสี่ยงโลก World Risk Index ให้เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติมากที่สุดในโลกติดต่อกันมานานถึง 17 ปี ทั้งจากแผ่นดินไหว พายุ และน้ำท่วม แต่ฟิลิปปินส์ก็ยังมีอีกหลากหลายแง่มุมที่น่าสนใจ ซึ่ง Abdulthaitube จะพาไปติดตามกันครับ สมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกาย แต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวัน แสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา การดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียม ที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณ ศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศหมู่เกาะและยังมีโอกาสที่จะค้นพบเกาะเพิ่มมากขึ้นอีกในอนาคต เพราะในปี 2017 เพิ่งจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่ามีการพบเกาะเพิ่มขึ้นอีก 534 เกาะ ทำให้ปัจจุบันฟิลิปปินส์ประกอบไปด้วยเกาะจำนวนมากถึง 7,641 เกาะ ส่วนใหญ่นั้นเป็นเกาะที่เกิดจากหินขนาดใหญ่หรือเต็มไปด้วยทราย จึงทำให้มีเพียง 2,000 เกาะเท่านั้นที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ได้ และอีกมากกว่า 5,000 เกาะยังไม่มีชื่อ และหากจะเดินทางสำรวจไปให้ครบทั้ง 7,641 เกาะ อาจต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพราะต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึง 21 ปี และนั่นทำให้ประชากรที่มีอยู่ราว 117 ล้านคนที่กระจายตัวอยู่ตามเกาะต่างๆทั่วประเทศ มีภาษาท้องถิ่นมากกว่า 170 ภาษาส่วนภาษาราชการก็คือภาษาฟิลิปปินส์ที่มีพื้นฐานมาจากภาษาตากาล็อก ซึ่งเป็นภาษาพื้นเมืองดั้งเดิมที่ใช้กันในกรุงมะนิลาในเกาะลูซอน เกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ตลอดจนภาษาสเปนและอังกฤษก็นิยมใช้กันทั่วไป ภูเขาไฟปินนาตูโบบนเกาะลูซอนได้เกิดระเบิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 1991 นับเป็นการปะทุของภูเขาไฟที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟิลิปปินส์และติดอันดับท็อป 10 ของโลก โดยมีค่าความหนาแน่นของปริมาตรแมกมาที่ 4.8 ลูกบาศก์กิโลเมตร และความรุนแรงของการระเบิดในระดับ 6 จากระดับสูงสุดคือ 8 ทำให้ลาวาจากปากปล่องภูเขาไฟไหลออกไปหลายร้อยกิโลเมตรทั่วบริเวณ ประกอบกับเกิดพายุไต้ฝุ่นยุนยาพัดถล่มเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกัน สร้างความเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะกับพื้นที่เพาะปลูก แม้จะมีการเตือนภัยล่วงหน้าและอพยพผู้คนกว่า 20,000 คนแล้ว แต่ก็มีผู้เสียชีวิตราว 1,200 คน และมีผู้ไร้ที่อยู่อาศัยมากกว่า 10,000 คน โดยสภาพภูมิประเทศที่ประกอบไปด้วยเกาะใหญ่น้อยจำนวนมากขาดการเชื่อมต่อกันเหมือนกับประเทศที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ทำให้ฟิลิปปินส์มีภูมิประเทศแบบเปิดรับแรงปะทะจากภัยธรรมชาติในหลากหลายรูปแบบอย่างเต็มที่เพราะอยู่ในแนวไต้ฝุ่นของมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกซึ่งเป็นจุดที่พายุหมุนเขตร้อนก่อตัวและเคลื่อนที่มากที่สุดในโลกในแต่ละปีฟิลิปปินส์ต้องเผชิญกับพายุเฉลี่ยประมาณปีละ 20 ลูกทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมใหญ่ซ้ำซากทั้งจากแม่น้ำหรือแหล่งน้ำจืดในประเทศที่เอ่อล้นขึ้นมาท่วมบ้านเรือนประชากรในภาคเหนือและปัญหาพื้นที่ลุ่มต่ำในภาคใต้พร้อมกับวาตภัยหรือภัยจากลมพัดรุนแรงแม้จะมีความพยายามในการปลูกป่าตามแนวชายฝั่งเพื่อลดแรงปะทะแต่ก็ยังไม่ช่วยบรรเทาปัญหาได้มากนัก นอกจากนี้การที่ฟิลิปปินส์ตั้งอยู่บนวงแหวนแปซิฟิกแห่งไฟบนแนวแผ่นเปลือกโลกที่ซับซ้อนและมีการเคลื่อนตัวอยู่บ่อยครั้งจึงเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดจากภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่อย่างต่อเนื่องขาดการจัดการอย่างเป็นระบบและขาดการวางแผนในระยะยาวเพื่อแก้ปัญหาจึงทำให้ประชากรส่วนใหญ่มีความเสี่ยงจากการต้องเผชิญกับปัญหาภัยธรรมชาติซ้ำซากทุกปีจนครองอันดับหนึ่งของประเทศที่มีความเสี่ยงจากภัยพิบัติสูงที่สุดในโลกต่อเนื่องกันถึง 17 ปี ฟิลิปปินส์ยังเป็นแหล่งทรัพยากรอันมีค่าแห่งท้องทะเลที่สำคัญคือหอยขนาดใหญ่หลากหลายสายพันธุ์และสีสันเป็นมรดกใต้ทะเลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือหอยมือเสือที่สามารถพบได้ถึง 7 สายพันธุ์จากทั้งหมด 8 สายพันธุ์ที่มีอยู่บนโลกนี้ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณเกาะทางตอนใต้ของประเทศเช่น Palawan Mindanao หอยเหล่านี้เมื่อโตเต็มที่อาจมีน้ำหนักมากกว่า 200 กิโลกรัมซึ่งหลายฝ่ายพยายามอนุรักษ์ไว้ป้องกันการสูญพันธุ์จากการถูกล่าเพื่อเอาเนื้อเปลือกและไข่มุกแต่ชาวประมงมักจะลักลอบนำเปลือกหอยไปขายอย่างผิดกฎหมายเพื่อนำไปทำเป็นของตกแต่งบ้านและเจ้าหน้าที่รัฐมักจะจับได้อยู่เป็นประจำคราวละหลายร้อยตันมูลค่าหลายล้านบาท ส่วนไข่มุกจากธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดในโลกจนเรียกขานกันว่า Giga Pearl นั้นค้นพบที่ฟิลิปปินส์หน้าตาดูช่างห่างไกลกับไข่มุกหรือหอยมุกที่เราคุ้นเคยเพราะมีน้ำหนักถึง 27.65 กิโลกรัมยาว 39 เซนติเมตรกว้าง 22 เซนติเมตรหนา 21 เซนติเมตรปัจจุบันเจ้าของคืออับราฮัม เรเยสเป็นชาวโตรอนโตในแคนาดาที่ได้รับ Giga Pearl นี้มาจากป้าเป็นของขวัญ จากการประเมินของ Gemological Institute of America หรือ GIA สถาบันอัญมณีศาสตร์แห่งอเมริกาที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกระบุว่า Giga Pearl นี้มีมูลค่ามากกว่า 140 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 4,500 ล้านบาทโดยคุณปู่ของเรเยสเป็นผู้รับซื้อมาจากชาวประมงจากเกาะ Palawan ขณะที่มันยังอยู่ในเปลือกหอย Ferdinand Magellan นักสำรวจชาวโปรตุเกสภายใต้การสนับสนุนของราชสำนักสเปนออกเดินทางจากสเปนในปี 1519 ด้วยภารกิจสำรวจโลกโดยตั้งใจที่จะเดินทางรอบโลกและคณะของแมกเจลแลนถือเป็นชาวยุโรปกลุ่มแรกที่เดินทางมาถึงฟิลิปปินส์และสู้รบกับชนเผ่าพื้นเมืองจนทำให้แมกเจลแลนต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ในปี 1521 จากนั้นลูกเรือที่เรือจึงปฏิบัติภารกิจต่อไปจนสำเร็จกลับถึงสเปนในปี 1522 ในยุคแห่งการล่าอาณานิคมของยุโรป สเปนกลับมายังดินแดนหมู่เกาะในทวีปเอเชียนี้อีกครั้ง พร้อมกับตั้งชื่อว่าหมู่เกาะฟิลิปปินส์เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าชายฟิลิป ซึ่งในเวลาต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าฟิลิปที่2แห่งสเปน และครอบครองเป็นเจ้าอาณานิคมฟิลิปปินส์ยาวนานกว่า 300 ปี สเปนมีอิทธิพลต่อชนพื้นเมืองฟิลิปปินส์ทั้งในแง่ของภาษา วัฒนธรรม การศึกษา ชีวิตความเป็นอยู่ รวมไปถึงศาสนา การเป็นอาณานิคมของสเปนอยู่นานกว่า 300 ปี ทำให้ชาวฟิลิปปินส์ราว 90% นับถือศาสนาคริสต์ โดย 80% นับถือนิกายโรมันคาทอลิก และนับเป็นประเทศที่มีประชากรนับถือนิกายนี้มากเป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากบราซิลและเม็กซิโกส่งผลให้ชาวฟิลิปปินส์เคร่งครัดกับธรรมเนียมข้อปฏิบัติตามหลักศาสนา โดยหลักการแล้วชาวฟิลิปปินส์เมื่อแต่งงานแล้วจะไม่สามารถหย่าขาดจากกันได้ และไม่ยอมรับการแต่งงานของเพศเดียวกัน รวมไปถึงการทำแท้งก็เป็นสิ่งต้องห้ามตามหลักศาสนา คริสต์มาสถือเป็นเทศกาลสำคัญของชาวฟิลิปปินส์ที่จะเฉลิมฉลองกันยาวนานที่สุดในโลก เริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยายน บ้านเมืองจะตกแต่งประดับประดาไปด้วยบรรยากาศของคริสต์มาส ปาร์ตี้ และช่วงที่สำคัญที่สุดคือ 9 คืนสุดท้ายก่อนถึงวันคริสต์มาสที่ทุกคนจะไปรวมตัวกันที่โบสถ์ก่อนจะปิดท้ายลงอย่างประทับใจในวันที่ 6 มกราคมของทุกปี โดยเรียกว่าเป็น The Feast of the Three Kings ระลึกถึงกษัตริย์ 3 พระองค์หรือนักปราชญ์ 3 คนที่เดินทางมาตามดวงดาวและมอบของขวัญให้แก่พระเยซูที่เพิ่งประสูติได้แก่ทองคำ กำยาน และมดยอบหรือยางไม้หอม สเปนยังส่งต่อฟิลิปปินส์ให้อยู่ในการปกครองของสหรัฐอเมริกา หลังสเปนต้องพ่ายแพ้สงครามให้กับสหรัฐในปี 1898 และสหรัฐครอบครองฟิลิปปินส์อีกกว่า 40 ปี สหรัฐให้สิทธิเสรีภาพกับชาวฟิลิปปินส์มากกว่าสมัยที่อยู่ภายใต้การปกครองของสเปน มีการจัดระบบการศึกษาตามหลักสูตรอเมริกัน ช่วยปรับปรุงเรื่องผลผลิตภาคการเกษตรและส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศ ช่วยกระจายอำนาจการปกครองสอนให้ชาวฟิลิปปินส์รู้จักและเข้าใจระบอบประชาธิปไตย และแม้ฟิลิปปินส์จะได้รับอิสรภาพจากสหรัฐในปี 1946 หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศยังคงแน่นแฟ้นสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นพันธมิตรที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกสหรัฐเคยตั้งฐานทัพที่ฟิลิปปินส์มีกำลังพลผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าประจำการโดยฟิลิปปินส์ช่วยสหรัฐถ่วงดุลอำนาจกับจีนในข้อพิพาททะเลจีนใต้แม้ปัจจุบันจะไม่มีฐานทัพถาวรในฟิลิปปินส์แล้วแต่ทั้งสองฝ่ายยังคงมีความร่วมมือทางกลาโหมอย่างแข็งขันมีการซ้อมรบร่วมกันอยู่เสมอ ด้วยความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษได้ดีและด้วยบุคลิกที่มีความสุภาพเรียบร้อยอดทนสูงทำให้ชาวฟิลิปปินส์ราว 10% หรือมากกว่า 10 ล้านคนกลายเป็นแรงงานในภาคบริการที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการทั่วโลกทั้งในสหรัฐอเมริกายุโรปตะวันออกกลางและแม้แต่ในเอเชียด้วยกันตัวอย่างของอาชีพที่แรงงานชาวฟิลิปปินส์ทำงานก็คือการรับจ้างเป็นแม่บ้านพี่เลี้ยงดูแลเด็กและผู้สูงอายุรวมไปถึงการเป็นพยาบาลนักกายภาพบำบัดเจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์และพนักงานบนเรือสำราญโดยแรงงานเหล่านี้สามารถส่งเงินกลับประเทศคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 10% ของ GDP หรือรายได้ของประเทศและหากแยกเฉพาะรายได้จากภาคบริการแรงงานฟิลิปปินส์ในต่างแดนสามารถทำเงินเข้าประเทศได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ภาคบริการในทุกสาขา มีการตั้ง Commission on Filipinos Overseas หรือคณะกรรมการฟิลิปปินส์พ้นทะเลหรือ CFO เป็นหน่วยงานเฉพาะขึ้นมาเพื่อส่งเสริมสิทธิสวัสดิภาพและผลประโยชน์ในต่างแดนซึ่งไม่เพียงเป็นตัวกลางในการประสานกันอย่างเป็นทางการแล้วยังมีการกำหนดมาตรฐานและพัฒนาแรงงานให้มีคุณสมบัติตรงตามที่ลูกค้าต่างชาติต้องการอีกด้วย การเมืองในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศแม้จะใช้ระบอบประชาธิปไตยผู้นำมาจากการเลือกตั้งแต่ก็นิยมสืบทอดอำนาจกันทางสายเลือดเช่นเดียวกับประเทศฟิลิปปินส์ที่ตระกูลมาโกสเป็นตระกูลที่มั่งคั่งและมีบทบาทสำคัญทางการเมือง Ferdinand Magellan อดีตประธานาธิบดีคนที่ 10 ที่ครองอำนาจอยู่นานกว่า 20 ปีตั้งแต่ปี 1965 ถึง 1986 ในระยะแรกก็เหมือนกับผู้นำในอีกหลายประเทศที่ตั้งใจพัฒนาประเทศอย่างก้าวกระโดดก่อนที่จะกลายเป็นผู้นำแบบเบ็ดเสร็จใช้อำนาจปราบปรามสั่งจำคุกผู้ที่มีความเห็นต่างทางการเมืองประชาชนอยู่อย่างอดอยากแต่ตระกูลมาโกสยังฟุ้งเฟ้อและมั่งคั่ง จุดแตกหักคือการที่มาโกสอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารคู่แข่งทางการเมืองคนสำคัญนายเบนิโย อากิโนทำให้ประชาชนลุกฮือประท้วงต่อต้านและเมื่อบุกเข้าไปในบ้านพักก็พบกับทรัพย์สมบัติมีค่ามากมายรวมถึงรองเท้าหลายพันคู่ของนางอิเมลดามาโกสสตรีหมายเลขหนึ่งตระกูลมาโกสต้องหนีไปตั้งหลักที่ฮาวายก่อนจะหวนคืนกลับบ้านเกิดอีกครั้งหลัง Ferdinand Magellan เสียชีวิต ตำนานบทใหม่ของตระกูลมาโกสได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อนางอิเมลดาและบองบองมาโกสจูเนียร์ลูกชายคนโตหันมาทำงานการเมืองท้องถิ่นระดับจังหวัดสร้างฐานเสียงจากการเป็นสสสั่งสมฐานอำนาจและประสานความร่วมมือกับตระกูลดูเตอร์เต้จนในที่สุดปี 2022 บองบองก็ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่ 17 หลังเคยสอบตกอกหักจากการเลือกตั้งมาหลายต่อหลายครั้ง ในขณะที่อดีตประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้หลังพ้นจากตำแหน่งต้องกลายเป็นผู้ต้องหาของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติและเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากโดยอาจสูงถึง 30,000 รายจากนโยบายใช้ความรุนแรงปราบปรามยาเสพติดเกินกว่าเหตุตลอดหลายปีที่ผ่านมา ชาวฟิลิปปินส์ยังได้ชื่อว่าเป็นชาติที่ร้องเพลงเก่งหน้าตาคล้ายกับคนไทยชอบเล่นโซเชียลแต่เน้นไปทางพูดคุยส่งข้อความในปี 2007 ชาวฟิลิปปินส์ส่งข้อความหากันสูงสุดต่อวันที่ 1,390 ข้อความใน 1 วันทั้งยังชอบเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้าเพราะเคยมีห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึง 5 แห่งตั้งอยู่ในฟิลิปปินส์ส่วนพาหนะท้องถิ่นที่โด่งดังไม่แพ้รถตุกๆในบ้านเราก็คือจิปนี่รถขนส่งผู้โดยสารที่หน้าตาคล้ายรถสองแถวซึ่งดั้งเดิมดัดแปลงมาจากรถจิ๊ปสีสันสะดุดตา ชาว Abdulthaitube มีใครเคยเดินทางไปยังฟิลิปปินส์หรือรู้จักฟิลิปปินส์ในแง่มุมอื่นๆสามารถบอกเล่ากันในความคิดเห็นได้เลยนะครับ